ถ้าพูดถึงพาสต้าแบบไทยๆนะครับเราก็จะคิดถึงสปาเกตตี้แกงเขียวหวานสปาเกตตี้ปลาเค็มนะครับหรือว่าไม่งั้นก็พาสต้าผัดกับต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งเมนูพาสต้าครับแล้วก็เป็นเมนูพาสต้าสไตล์ไทยๆที่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องหลงรักครับเราจะทำพาสต้าปลาสลิดทอดครับ ปลาสลิดก็หาซื้อง่ายๆนะครับอันนี้เป็นแบบว่าที่ตากแดดแดดเดียวมาแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเตรียมทำตัวปลาก่อนเพราะเราต้องไปทอดให้สุกดีซะก่อนนะครับทำความสะอาดปลาให้ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็ตัดครีบของปลาออกบ้างข้างตัวเพื่อให้สุกง่าย นำปลาสลิดไปทอดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสเป็นเวลาห้านาทีให้พอเหลืองนะครับ สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็พักไว้ และในน้ำมันเดียวกันนะครับเราสามารถใช้ในการทอดพริกทอดใบโหระพาได้ครับหลังจากพักปลาให้เย็นลงผมก็จะเลาะเนื้อให้เป็นชิ้นสวยงามเรานำกลับไปทอดอีกครั้งเพื่อให้ปลาของเรากรอบดีทั้งชิ้นครับ สำหรับส่วนของปลาใบโหระพาแล้วก็พริกทอดเรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับพาสต้าสูตรนี้นะครับผมจะทำเกล็ดขนมปังทอดอร่อยๆด้วยนะครับซึ่งจะปรุงรสแบบง่ายๆครับนี่นะฮะเกล็ดขนมปังแล้วเราก็จะมีเนยนะครับเนยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปละลายนิดนึงในไมโครเวฟ เราใช้กระเทียมหนึ่งกลีบนะครับใช้ garlic press บดได้เลยครับ ใส่พริกป่นเล็กน้อยครับ เกลือครับผมผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ลงไปในเกล็ดขนมปังครับผสมนะฮะเข้าให้ทั่วๆตั้งกระทะนะครับพอกระทะของเราร้อนดีแล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังลงไปครับ คั่วให้เกล็ดขนมปังของเรานะครับมีสีที่สวยครับ และมาถึงตัวของเส้นพาสต้านะครับวันนี้พลใช้เส้นที่มีชื่อว่าสปาเกตทินี่ครับเวลาเส้นมีคำว่าทินี่หรือนี่นี่อะไรประมาณนี้นะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะสื่อถึงว่าเส้นตัวนั้นนะครับมีขนาดที่เล็กเส้นสปาเกตทินี่นะครับจะคล้ายกับสปาเกตตี้แต่เล็กกว่าครับซึ่งใช้เวลาในการต้มเนี่ยแค่หกนาทีก็ได้ระดับ al dente แล้วนะครับดังนั้นตอนนี้น้ำต้มเส้นนะครับเดือดดีแล้วผมใส่เกลือลงไปนะครับเกลือต้องใส่ลงไปเยอะๆนะฮะแล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปนะครับต้มเส้นเป็นเวลาหกนาทีครับ วอร์มกระทะนะครับใส่น้ำมัน ลงไปเล็กน้อยครับ หอมแดงครับผมกระเทียมครับ กระเทียมกับหอมนะครับใส่ลงไปในน้ำมันเลยครับ ใส่พริกไทยลงไปกับกระเทียมและหอมเยอะๆครับ เราจะใส่มะเขือเทศเชอรี่ด้วยนะครับเราหั่นครึ่งครับผม ใส่น้ำ ต้มเส้นลงไปครับ น้ำมันหอยครับผมน้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อยครับคนให้เข้ากันครับ พริกนะครับถ้าเกิดเราชอบเผ็ดๆนะครับเม็ดหนึ่งเนี่ยครับเราบีนะฮะ ผมใส่พริกแห้งกลับลงไปครับใส่ปลาสลิดนะครับลงไปครับใส่เบรดครัมครับลงไปครึ่งหนึ่งนะฮะใส่ใบโหระพาครับ ว้าวเรียบร้อยแล้วครับน่ารับประทานไหมฮะอ่ะเราจัดจานนิดหนึ่งนะครับ รสชาติไทยๆง่ายๆถ้าเกิดทำขายก็ไม่แพงนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูจานพาสต้ารสชาติแบบไทยๆที่พลภูมิใจที่จะนำเสนอให้คุณๆนะครับพาสต้าปลาสลิดทอดครับ สร้างสรรค์อร่อยทุกเมนูนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆกด subscribe ด้านนี้เลยครับ